นี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจับ Isuzu D-Max นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า แอล ผมบอกเลยนะตัวนี้มีแต่คุ้มมาดูครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะราคาเปิดไม่แรงมากนะครับอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสภาพเดิมๆสวยๆโรงงานสีนี่คือเดิมนะครับบอกแล้วนะว่าลำดับเดียวป้ายแดงจบนะโปรโมชั่นอยู่ท้ายคลิปถ้าดูจบรับโปรโมชั่นไปมาดูครับมาดูพี่เอ๋ด้านหน้าหน่อยเป็นไงภาพแบบนี้สีเดิมโรงงานครับตัวนี้เป็นยังไงเลขไมล์อยู่ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนี่ครับด้านใน อ่ะผมล็อกไว้อยู่นะเปิดล็อกกันเลยนะครับด้านในประมาณนี้ อ่า ด้านในประมาณนี้นะครับคุณพี่นะเรามีการซักเบาะซักพรมให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงเลยจบนะอ่ะตัวนี้เปิดแคปได้นะครับโอ้โหตกใจนึกว่าสี่ประตูเปิดแคปได้ครับดูโคตรกว้างเลยนะด้านหลังก็จะคลีนคลีนสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับคุณพี่นะ โอเคตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทด้านหลังไม่ต้องพูดถึงมั้งดูได้เลยครับแม็กไลเนอร์นะครับเป็นไง แม็กไลเนอร์แบบสวยๆนะครับของเดิมโรงงานนะครับคันนี้บอกเลยนะว่าเดิมโรงงานเกือบทุกชิ้นเลยอ่ะไปด้านหน้ากันดีกว่านะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทเงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาททักเข้ามาพิมพ์คอมเมนต์นะครับแล้วเจอกับโปรโมชั่นผมบอกแล้วนะว่าโปรโมชั่นท้ายคลิปจะบอกแล้วตอนนี้นะครับตั้งใจฟังโปรโมชั่นหน้าร้อนฟรีฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระยะเวลา สิบ ปีเป็นไงเคยเจอหรือเปล่านะครับยังไม่หมดแค่นั้นนะครับคันนี้รับประกันอีก สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร เป็นไงครับถ้าโอเคกดหัวใจพิมพ์คอมเมนต์กดแชร์ให้เพื่อนๆหน่อย